ผมจะปิดท้ายด้วยใบมะกรูดซอยครับ ใส่เลยเพื่อความหอม
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาทำน้ำพริกไข่ครับ ไปทำกันเลย
ตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมัน ครับ เจียวกระเทียมก่อนเลยครับ นี่ เมนูง่ายๆ ครับวันนี้ เอาให้หอมเลยครับ สักหน่อยหนึ่ง ครับ กระเทียมเริ่มหอมแล้วครับ นี่นะครับ ไข่ครับ นี่ ลงไปคั่วเลย ใผมีไข่เป็ดก็ใช้ไข่เป็ดได้นะครับ ผมมีไข่ไก่ครับ ใส่ไข่ไก่ก่อน นะครับ ผมก็จะเริ่มใส่พริกป่นครับ นี่ ความเผ็ดก็ตามชอบเลยนะครับ น้ำปลาร้าครับ ตามมาเลย ครับ พอก่อน เดี๋ยวเติมเอาครับ ครับ ผงนัวครับ นี่เลย ใส่หลายแซ่บหลายครับ คนครับ ครับ แล้วก็ชิมครับทีนี้ นะครับ เหมาะเลยครับ เยี่ยมเลย ผมจะปิดท้ายด้วยใบมะกรูดซอยครับ ใส่เลยเพื่อความหอม โอ้ หอมเหมาะเลยครับ แกงผักสดนี่เยี่ยมเลย ไปครับ ไปจัดจานกินข้าวกันดีกว่าครับผม
น้ำพริกไข่เรียบร้อย มากินข้าวกันครับผม
สวัสดีครับ มากินข้าวครับ วันนี้น้ำพริกไข่ครับ เมนูง่ายๆ ครับ ฝนจะตก ใส่นี่ก่อนเลยครับ เอาของในบ้านนะครับที่มี ผักสดอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ เหมาะครับ เหมาะอยู่ หน่อไม้ต้มครับนี่ นี่ครับ เหมาะครับ หน่อไม้ครับ หวานเจี๊ยบเลย โอ้ กิ๋นกับแตงกะหม้อครับ หน่อไม้ครับ เหมาะเลยครับ ครับ ใส่หน่อไม้เลย ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม